สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ วันนี้พี่ปูจะพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วมาดูคอนเทนต์ของพี่ปูนะคะ ว่าพี่ปูมีวัตถุดิบอะไรที่เตรียมติดมาแล้วพี่ปูสามารถทำอาหารทานได้ไหมเอาแบบง่ายๆค่ะ ไปทำกันเลย ก่อนอื่นมาดูเตาของพี่ปูก่อนนะคะ ว่าพี่ปูจะหุงข้าวด้วยเตาประเภทนี้ได้ไหมเออ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าโดเรมอนของพี่ปูก่อนนะคะ ว่าวันนี้พี่ปูพกอะไรมาบ้าง จริงๆพี่ปูก็ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้นะคะ คิดว่าติดมาถ้าจำเป็นจริงๆพี่ปูก็งัดมาใช้งานนะคะ แล้วเผอิญวันนี้ที่พี่ปูพักที่นี่นะคะ ฝนตกนะคะ ตอนเช้าหนาวมากนะคะ แล้วก็หมอกลงพี่ปูก็ไม่อยากไปไหนแล้วนะคะ เวลาเราพักผ่อนเราก็อยากอยู่กับสถานที่ที่เราชอบนะคะ นอนเล่นแบบสบายๆเพราะฉะนั้นเฮียนอนเล่นไปเดี๋ยวพี่ปูทำกับข้าวให้กินค่ะ นี่นะคะกระเป๋าโดเรมอนของพี่ปูมีข้าวสารนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหลืออะไรพี่ปูก็กินแบบนั้นนะคะ พี่ปูมี ทาคุมิค่ะ แล้วอันนี้นะคะ ใส่กระปุกเล็กๆมานะคะ เป็นซอส PUPUN นะคะ ขวดเดียวเอาอยู่เหมือนเดิมนะคะ มีน้ำตาลทรายน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เผาทองฝาเขียวนะคะ อยู่ในขวดนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ที่เจียวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พกติดมาค่ะ ส่วนขวดนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ PUPUN นี่แหละค่ะ PUPUN ก็อร่อยไม่แพ้น้ำจิ้มที่น้องลิซ่าเขาชอบนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาลองของพี่ปูแล้วก็จะติดใจค่ะ พี่ปูพกอุปกรณ์การกินมาแค่นี้พี่ปูอยู่ได้ถึงสามคืนกับสี่วันนะคะ ขอบอก นะคะ กระเป๋าเล็กของพี่ปูมีสารพัดนะคะ ไม่ว่าตะเกียบนะคะ ช้อนนะคะถ้วยเล็กๆนะคะ พี่ปูไม่ได้พกใบใหญ่มานะคะ กระเป๋าของพี่ปูเนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆใช่ไหมคะ นี่แน่พี่ปูพกอาวุธมาด้วยนะคะ แล้วก็เขียงเล็กๆนะคะ ใครๆอาจจะ รู้สึกขำขันพี่ปูนะคะ แต่ว่ามันเป็นของที่พี่ปูชอบจริงๆนะคะ ในการทำอาหารนะนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมพี่ปูได้มาหนึ่งกอนะคะ พี่ปูไปยืนคุยกับเขามานะคะ แล้วก็บอกว่าอยากทำคอนเทนต์นะคะ เป็นกับข้าวง่ายๆนะคะเพราะเรามีอุปกรณ์ปิกนิกของเรามานะคะ เพราะฉะนั้นฝนตกพี่ปูก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะ ขึ้นภูเนี่ยนะคะ ใครๆก็กินผัดกะหล่ำเพราะฉะนั้นพี่ปูจะพลาดได้ไงคะมาดูกะหล่ำฝีมือพี่ปูแบบง่ายๆนะนะคะ บนดอยนะพี่ปูทำออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย เราก็กำจัดผักในส่วนที่ไม่สวยออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกแต่สวยๆนะคะ ผักที่นี่นะคะ ด้วยอากาศเนี่ยนะคะ มันทำให้ผักเนี่ยกรอบมาก พี่ปูเคยซื้อกลับบ้านนะคะ พี่ปูซื้อยกถุงนะคะ เพราะว่าอร่อยกว่าผักแถวบ้านเยอะค่ะ อภินันทนาการจากที่พักนะคะ ผักสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใช้เอ่อเบคอนนะคะ หรือว่าหมูสามชั้นในส่วนที่เหลือนะคะ ปริมาณเท่านี้เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ นี่คือคอนเซปต์ไปกับแม่ครัวไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ พี่ปูก็เปิดไฟฝั่งนี้นะคะ ใช้ high เลยนะคะ ส่วนข้าวพี่ปูก็อยู่ที่ความร้อนระดับปานกลางไปแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ บอกก่อนนะคะ ความร้อนของเตาพี่ปูเนี่ยไม่ได้เยอะนะคะ แค่พันสามร้อยวัตต์เองนะคะ เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์แบบของความน่ารับประทานเนี่ยมันอาจจะไม่น่ารับประทานอย่างที่ท่านผู้ชมคิดนะ เพราะการทำอาหารใครๆก็รู้ว่าไฟสำคัญนะคะ เราจะใส่หมูลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้หอมเบคอนนะคะ ในถังน้ำแข็งของพี่ปูเนี่ยนะคะ พี่ปูก็จะใส่แผ่นเจลลงมานะคะ แล้วก่อนที่จะขึ้นภูพี่ปูก็ซื้อน้ำแข็งใส่มาด้วยนะคะ เวลาพี่ปูพักผ่อนพี่ปูก็ไม่ชอบที่จะไปเอ่อไหนบ่อยๆนะคะ คือไม่ได้เดินทางมาเพื่อไปที่นั่นที่นี่พี่ปูอยากอยู่กับที่นะคะ แล้วบางทีอาหารเนี่ยนะคะ รสชาติไม่ใช่เขาทำไม่อร่อยนะคะ แต่ว่าไม่ถูกใจเราเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำอาหารนะนะคะ หมูพี่ปูสุกแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะเอาหมูขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่ากระทะของเราเล็กนะคะ ไม่เป็นใจให้เราเพราะฉะนั้นเราต้องดัดแปลงใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะคะ เราล้างน้ำไว้แล้วลงไปเลยค่ะ พี่ปูใส่เยอะเลยนะ แล้วพี่ปูอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าขอยืมฝาหม้อข้าวนะคะ มาครอบกะหล่ำของพี่ปูค่ะ เอาแล้วนะคะ ผักของพี่ปูเริ่มสลดแล้วนะคะท่านผู้ชมพี่ปูจะใส่พริกลงไปนิดนึงนะคะอันแน่พริกพี่ปูก็พกมานะคะเพราะพี่ปูชอบรสชาติชีวิตนะคะ ไม่ชอบความจืดชืดนะคะ แล้วพี่ปูจะใส่หมูนะคะ ที่พี่ปูลวนไว้สุกเมื่อกี้ลงไปเลย ซอสนะคะ ซอส PUPUN ที่พี่ปูพกมานี่แหละค่ะ ง่ายสะดวกขวดเดียวเอาอยู่เนี่ยนะคะ พี่ปูใส่ไปเลยค่ะ ส่วนกระเทียมเจียวนะคะเราก็เจียวมาแล้วมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ก็เคาะใส่ไปเลยค่ะ สะดวกเราชะมัดเลยเห็นไหม แค่นี้พี่ปูก็มีผัดผักง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยไว้ทานแล้วนะคะ พร้อมข้าวสวยที่หุงสุกแล้วนะคะ ทำความสะอาดเตากันหน่อยนะคะเราจะต่อเมนูถัดไปแล้วนะคะพี่ปูจะทำสองเมนูง่ายๆเนี่ยนะคะเวลาหิวข้าวเนี่ยนะคะ <laughs> จริงๆไม่ได้อยากจะทำแล้วนะคะพี่ปูไม่ชอบขึ้นลงภูอ่ะมันลำบากอ่ะ แล้วอาหารไม่ถูกใจเราก็ทำเองแค่นั้นเองเดี๋ยวบอกก่อนนะคะไม่ใช่เตาของเขาไม่ดีนะคะในการซื้อเนี่ยเราต้องเลือกกำลังวัตต์ให้เหมาะสมกับเรานะคะพี่ปูว่าจริงๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์น่าจะเหมาะสำหรับการออกทริปนะคะสองคนเนี่ยนะคะสบายๆเลยแต่อันนี้มันเป็น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์พี่ปูก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันใช้การได้นะคะ ต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชมกับเมนูไข่สามฟองพี่ปูจะไม่หั่นให้ดูนะคะในนี้จะมีเอ่อพริกนะคะแล้วก็แฮมนะคะที่พี่ปูเหลืออีกแล้วนะคะของเหลือนะคะเดี๋ยวเรามาทำไข่เจียวแบบง่ายๆกันเลยนะคะพี่ปูชอบรสชาติเพราะฉะนั้นพี่ปูจะใส่พริกลงไปแล้วก็โชยุเราคงได้ใช้ในตอนนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เพิ่มผักชีตามมีตามเกิดที่เรายังพอมีเหลืออยู่ลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ สถานที่ก็ไม่อำนวยนะคะเดี๋ยวพี่ปูใส่ไข่ลงไปเลยก็แล้วกัน ใส่ไปแบบเงียบๆเชียบๆแบบนี้นะคะแล้วก็ว่าจะลักฝาหม้อข้าวไปปิดอีกแล้วค่ะ ไข่ของเราใกล้จะได้กินแล้วนะคะเราก็รอนะคะดูความเดือดของเขานะคะ แหมลักฝาหม้อข้าวไปนะคะก็โอเคอยู่นะสำหรับมื้อนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะสำหรับพี่ปูอะค่ะ มีความอวดนะคะ แหม ไข่เจียวบนภูฝีมือปูก็กินได้นะคะ ท่านผู้ชมคะในที่สุดนะคะพี่ปูก็ทำสำเร็จนะคะอาหารบนภูนะคะแบบง่ายๆของพี่ปูก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะทานข้าวกับเฮียแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะปิดคลิปง่ายๆเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ